อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ ตรงเนี้ย ตามจริงอ่ะ มันมีกระเช้าคือนู่นอยู่ตรงนู้นค่ะ กระเช้าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ กระเช้าอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่เราไม่ไม่ไม่นั่งกระเช้าลงเราเดินลงค่ะ แล้วจะไปลงไปนั่งกระเช้าอีกที่หนึ่งก็คือตอนลงเลยค่ะ เป็นกระเช้าเปิด เราจะไปนั่งตรงนั้นลงค่ะ ตอนนี้เราเดินไปก่อน เดินกินลมชมวิวไปก่อนค่ะ เดินชมดอกไม้สวยๆไปก่อน สวยงามมากเลยวัน วันนี้ฝนไม่ตก โชคดีมากเลยค่ะ ทุกวันน่ะฝนตก วันนี้อากาศดี แดดออก ใช่ค่ะ เขาเกิดเองตามธรรมชาติค่ะ ดอกไม้ทุก ทุกอย่างที่ขึ้นตามภูเขาคือเกิดเองตามธรรมชาติค่ะ ไม่มีใครปลูกค่ะ ใช่ค่ะ สวยมาก เป็นอะไรที่สวยมากเลย ตรงนี้สวยมากสีเหลืองอ่ะ สีเหลืองสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ค่ะ <laughs> บรรยากาศตรงนี้สวยมาก อยากให้ดู อยากนั่งตรงนี้ อยากนั่งเล่นตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะ ดูดิ สวยมากเลยค่ะ อากาศดีมาก ค่ะ น่าเดินมาก ช่วงนี้อ่ะ คนที่นี่เขาจะเดินกันค่ะ วันหยุดเต็มภูเขาเลย วันหยุดคนจะมาเดินค่ะ ไม่เหมือนบ้านเรา ถ้าวันหยุดบ้านเราไปช้อปปิ้งมันร้อนนะคะ ที่นี่ถ้าวันหยุดอ่ะ คนที่ทำงานก็จะพาลูกหลานมาเดินกันค่ะ มาเดินขึ้นเขากันค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นตรงนู้นเลยค่ะ นู่นเห็นบ้านตรงนั้นค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆ เดินขึ้นเขาค่ะ ขึ้นเขาลงเขาไปเรื่อยๆค่ะ กว่าจะถึงก็อีกประมาณเกือบชั่วโมงอะค่ะ ใช่ค่ะ เนตรก็ชอบค่ะยายจัน ชอบมากเลยหยุดไม่ได้หยุดคือมาเลย ถ้าหยุดงานปั๊บคือถ้าช่วงเดินเขาคือช่วงนี้จนถึง จนถึงตุลาค่ะ ตุลาพฤศจิกาก็เดินไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าช่วงนี้อากาศดีต้องรีบมาเดินค่ะ เพราะว่าอีกสักหน่อยก็หน้าเข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วก็เดินไม่ได้แล้วค่ะ ช่วงนี้กำลังดีค่ะ ถึงถึงตุลา ถึงปลายตุลาเลยค่ะ ดูค่ะ ภูเขาสวยสวย บรรยากาศดีมากเลย ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นภูเขาส่วนมากเป็นภูเขา ที่สวิตภูเขาเกือบเกือบทั้งประเทศเลยค่ะ ประเทศเล็กๆ มีประชากรแค่เจ็ดล้านกว่าคนค่ะ เล็กมากเลย แล้วก็มีภูเขาเยอะมาก ภูเขาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย ที่สวิตนะคะ ถ้าออกจากในเมืองอ่ะ ขับรถออกจากในเมือง ไม่ถึงยี่สิบนาทีอ่ะก็เจอภูเขาภูเขาแล้วค่ะ ที่นี้สวยเลยค่ะ สวยเลย ออกนอกเมืองปั๊บสวยปั๊บ สวยเกือบทุกที่ค่ะ สวยเกือบทุกที่เลยค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าไปไหน เพื่อนไปไหนไม่รู้ เดินถูกถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยดอกเนี้ยสีม่วงค่ะ สีม่วงสวยมากดอกเนี้ยค่ะ ไม่รู้ดอกอะไรอะแต่ดอก เนี่ยแต่สวยมากค่ะ สวยมากเลย